สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกสาย reaction นะครับ หนังที่ผมจะ reaction ในคราวนี้นะครับเป็นเรื่อง The Silence เงียบให้รอดนะครับผม
เงียบให้รอด
ซึ่งเป็นหนังจาก Netflix นะฮะ ซึ่งเรื่องย่อคร่าวนะครับ ก็เกี่ยวกับ เมื่อมนุษย์ต่างดาวนะครับ บุกโลกนะครับผม และเขาจะล่าพวกคุณด้วยการฟังเสียงนะครับ ถ้าคุณอยากจะรอดนะครับ ห้ามส่งเสียงนะครับผม
อื
ในเรื่องนี้คล้าย
ม
Quiet Place เลยนะฮะ
จริงคล้ายกับเรื่องอื่นที่แบบ
ตกใจขนาดนั้นเลยนะ <laughs> อ่ะเราไปดูพร้อมกันเลยไหมครับ
Something's happening. We can't stay here.
หืม
พอหาเรื่องแล้วนะ นกบิน
อะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
นกบินเพียบเลยเอายายมึง
เอ้ามีเสียง
They're back.
นี่มึงจะเฮ้ย
อุ้ยเฮีย
Cities across the eastern seaboard are coming under attack.
อ๋อ
The CDC is warning to stay in your homes and avoid contact with these creatures at
เป็นสัตว์นะ
อุ้ยอย่าบอกนะ
คนเยอะเลย
I promise. Entire regions of the country are being wiped off the map.
It's like we're back in the dark ages.
โอ้โห
People are surviving. We can't trust anyone now.
เฮ้ย อ๋อห้ามดัง
No noise.
อี
มันเนี่ยมันเหมือนตั้งใจเรียก Silent เดี๋ยวพูดเลย
สำหรับเราเหรอยังไม่รู้สึกว่าน่าดูมากเท่าไหร่นะ
อืม
รู้สึกว่ามันก็เหมือนมันก็เหมือนเรื่องอื่นที่คอนเซปต์เดียวกันนั่นแหละ
อืม
คือเงียบยังไงให้รอดก็ตามเรื่องอ่ะ
อืม
คือถ้ามึงไม่เงียบมึงก็อาจจะไม่รอด
อืม
เออแต่มันก็ไม่ได้มีมิติอื่นให้เรารู้สึกว่า มันมีอะไรแปลกไปกว่าเรื่องที่แบบมันเคยมันเป็นพล็อตแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
เออ หรืออาจจะเป็นแค่ตัวอย่างมันอาจจะ
เราไม่เยอะอืม
น้อยไป มันอาจจะเล่าน้อยไปอ่ะสำหรับเรานะ
อืม
ก็ยังรู้สึกเฉยๆอยู่แล้วก็ไอฉากที่แบบมีคนมา หลายๆคนอะที่มาหน้าบ้านแล้วก็แบบ ถือกระดาษที่เขียนว่าแบบชื่ออะไรเงี้ย
อืม
คือถ้ามัน เผยอีกนิดนึงอะว่าไอ้พวกนี้มันแบบ
อืม
อะไรยังไงมันอาจจะดูน่าสนใจกว่านี้ก็ได้นะคือให้เห็นนิดนึงว่า
อื ม
มันเป็นพวกมนุษย์ที่เดือดร้อนเหมือนกับเราปะวะหรือว่ามันเป็นมนุษย์อีกฝั่งหนึ่งที่แบบ
อืม
มันจะมาเป็นศัตรูเรามันจะมาอะไรอีกนิดนึงอะให้รู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันมีพอยต์อื่นนอกจากการหนีอีนกสัตว์ประหลาดนั้นอะเออก็อาจจะน่าสนใจกว่านี้อะไรอย่างนี้
อืม อืม อืม
อืม
สำหรับผมนะผมว่าตัวอย่างมันออกมาดีแล้วนะผมว่าเฉลยเท่านี้กำลังดีเพราะว่ามันเหมือนกับมันเหมือนให้คนคิดเอง
อืม
น่าจะ ตื่นเต้นกว่านะแต่ผมสิ่งที่ผมชอบเลยของหนังเรื่องนี้นะครับผมรู้สึกว่าด้วยความที่ไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยมันเป็นนก มันเหมือนกับว่า มันไปทำลายพวกสัญญาณเสาไฟฟ้าหรือว่าอะไรงี้ได้ไงแล้วมันทำให้รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนมันโดนจ้องอยู่ทุกที่อ่ะ คือถ้ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่บนพื้นเนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่ามันแบบ เรารอดด้วยการอยู่บนฟ้าไงแต่คราวนี้แบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ประหลาดมันอยู่บนฟ้าแล้วกูจะหนียังไง มันเหมือนแบบหนีไม่ได้อ่ะ แล้วด้วยความที่มันเหมือนกับว่า มันมีช็อตที่เป็นเหมือนกับเวลาจะดูโทรทัศน์ก็ดูไม่ได้ แล้วเหมือนจะสื่อสารก็สื่อสารกันไม่ได้อะมันเลยรู้สึกว่ามันเหมือนคนมันโดนบีบให้อยู่ในแบบกระจุกเดียวจริงๆอ่ะซึ่งพอหนังเรื่องนี้ออกมาผมว่าแน่นอนมันต้องมีคนไปเปรียบกับ Quiet Place แน่นอน ซึ่ง แต่ผมก็รู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นสัตว์ประหลาดอีกรูปแบบหนึ่งนะที่ก็น่าสนใจอยู่และไอ้ส่วนคนเนี่ย ที่มันมารวมกันหน้าบ้านแล้วแบบชู่เนี่ย ซึ่งเราก็ไม่เดาไม่ถูกจริงนะว่ามันเป็นพวกมนุษย์แปลกประหลาด
อืม
หรือว่าเป็นพวกเดียวกัน หรือว่าเป็นคนละพวกแต่หน้าตามึงเนี่ยดูแบบ ไม่
ไม่น่าไว้ใจ
ได้มาดีอ่ะ ก็เลยมันเลยอาจจะมีพูดถึงเรื่องการที่พอโลกมันจะแตกอ่ะ คนมันอาจจะ
แข่งแย่งเงี้ยเหรอ
แข่งแย่งชิงดีหรือว่านิสัยเปลี่ยนเลยหรือเปล่าหรือไอ้พวกนกพวกนี้มัน มีพิษหรือเปล่าพอโดนกัดคนก็เปลี่ยนเป็นคนดีเป็นคนเหี้ยอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
มันก็เหมือนเป็นทิ้งปริศนาไว้ให้คนดูเหมือนกันนะครับผมคงเรื่องประมาณนี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูหนังสัตว์ประหลาดอ่ะผมรู้สึกดูแล้วมันเหมือนหนังสัตว์ประหลาดมากๆเลยนะ
อืม
ถ้าใครดูอยากดูหนังแบบตื่นเต้นระทึกใจแบบไม่ต้องคิดอะไรมากดูเอามันผมว่าเรื่องนี้มันก็น่าจะตอบโจทย์นะ ก็เข้าที่ Netflix วันที่10 เมษายนนะครับก็รอดูกันได้นะครับแล้วถ้าเพื่อนที่ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้ครับคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าสนุกว้าวก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและถ้าเพื่อนชอบดูหนังนอกกระแสนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
หรือเปล่า
Subscribe และลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ค่ะ
ส่วนคลิปนี้ครับผมโอมครับ
ไปค่ะ
ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
It's like we're back in the dark ages.
People are surviving.